โอเคครับทุกคนผมจะมา นี่นะ คอมเมนต์ผม ว่า สวัสดีครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวคนนี้ครับ ที่บอกว่ามันใช้ได้วันเดียวนะ ใช่ของผมก็เหมือนกันนะ ผมกำลังหาทางทำหาวิธีอยู่ รู้แค่ว่า ถ้าอยากเล่นไปเรื่อยๆก็ต้องสลับโปรกันนะครับใช่ครับสลับโปร เป็นตัวนี้เดี๋ยวผมกินขนมก่อน นี่ตัวนี้ครับเนี่ย ดอกจัน 935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออก กับดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับสลับกันไปนะครับ35 35สมัครตอนไหนก็ได้ครับแต่37เนี่ย ต้องสมัคร 5 ทุ่ม 50หรือไม่ก็เที่ยงคืนขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว99นะครับ35กับตัว99จะสมัครตอนไหนก็ได้นะ แต่ผมแนะนำนะ35สมัครตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตอนดึก99สมัครตอน กลางคืนกับ37สมัครตอนกลางคืนขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงมันจะใช้ VPN ได้ ทำไมถึง ใช้ VPN ไม่ได้แล้ว เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะ ผมจะไม่ได้ใช้โปรเลย ตอนผมรู้จัก VPN แรกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ เมื่อประมาณ 4 เดือนก่อน นะประมาณ4 เดือนก่อนหลังๆประมาณปีหนึ่งก่อนอ่ะ ผมเพิ่งจะรู้จักตัวแอปตัวนี้เป็นครั้งแรกนี่ตัวนี้ ซึ่ง มันแรงมาก ผมไม่เชื่อนะว่าเน็ตฟรีมันใช้ได้เว้ย เน็ตฟรีมันไม่มีในโลกเว้ยตอนแรกผมคิดอย่างนี้นะ แล้วผมก็ได้โหลดมาติดตั้ง แล้วก็พูดว่าเฮ้ยมันคงทำไม่ได้หรอกมันดูคงจะโดนหลอกนะ ถ้าเข้าประเด็นกันเลยนะ ช่วงนั้น ช่วงเมื่อปีก่อน ผมไม่ได้สมัครโปร ดอกจันก็35 35อย่างนี้นะเป็นใช้แบบโปรหลักของซิมที่เขาแถมมาให้เลย ซึ่งมันเชื่อมต่อได้ถึงทุกวันนี้ ของผมมันแล้วผมมาสมัครโปรก็ได้เมื่อผมมาสมัครโปรได้เดือนหนึ่งอะ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลย คือมันเชื่อมไม่ได้นะ ถ้าสัญญาณหรือเน็ตหมดเมื่อไหร่เชื่อมไม่ได้เลย ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์หรือเป็นเพราะโปรหรือเปล่า จากโปรหลักดีๆเรามันเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโปรแบบโปรอื่นอะแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ ผมก็ไปหาการที่จะเอาแบบสลับเป็นโปรหลักกลับมาก็หาไม่ได้นะเขาบอกว่า ถ้าเปลี่ยนโปรคือมันเปลี่ยนแบบถาวรเลย มันจะกลับมาไม่ได้แล้ว ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะโปรหรือเปล่า แต่อีกอย่างก็คิดว่าแอปเหมือนกันนะ แอปมันอาจจะอัปเดตหรือไม่ก็โทรศัพท์เนี่ยมันไม่รองรับ แต่ผมคิดว่าคงไม่ใช่อะแต่แอปตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าลงไฟล์ยังไงนะ ผมก็อยากให้ทุกคนช่วยแอปตัวนี้ว่าเอ้ยมันลงไฟล์ยังไงเว้ย มันทำยังไง ผมลงไฟล์แล้วมันไม่ติดอ่ะ ผมเข้าไม่ได้นะ ตอนแรกอ่ะผมลงคลิปไปแล้วมันละเมิดลิขสิทธิ์ของเขานะ หลักเกณฑ์ชุมชนอ่ะ โอเค ผมมาบอกคร่าวๆเกี่ยวกับเน็ต VPN ที่ทุกคนใช้ไม่ได้นะ บอกแค่นี้แหละ คอมเมนต์ถามผมได้ คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาถามมาบอกคร่าวๆ จากความคิดของผมคือความเชื่อของผมนะ ไม่ใช่ว่าผมคิดไปเองนะมันเป็นแค่ความคิดของผมเฉยๆโปรหลักที่ผมใช้อยู่มันใช้ได้ปีหนึ่งแล้วพอผมมาเปลี่ยนเป็นโปรอื่น เมื่อเดือนก่อนก็ใช้ไม่ได้แล้ว ผมคิดว่านี่แหละ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะโปร แนะนำนะ ซื้อซิมใหม่ ซิมเก่าเป็นซิม2แล้วซื้อซิมใหม่มาใส่เชื่อผม ถ้าแนะนำนะโอเคครับแค่นี้นะครับ